พี่พี่ทีมงานบอกว่าเขาสามารถเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ด้วยตัวเอง
ไอ้หนูระวังรถ เฮ้ยเฮ้ยระวังรถลูก
อาฟาน
โอ้ยแต่
เนี่ยมันมีรถมีอะไรนะ
เขารู้ได้ไงอ่ะอาฟานหนูเห็นไหมลูกว่ามันมีรถอยู่ข้างหน้าเราเรารู้สึกได้ไหม
รู้สึกได้
และไอ้คันใหญ่กว่าเนี่ยหนูว่ามันเป็นรถอะไรลูก
รถกระบะครับ
โอ้โห
ควายที่เขารักที่สุดพี่ทีมงานไปสืบมาแล้วชื่อว่าสาวฝ้ายเราให้เขาทายว่าเสียงที่ได้ยินต่อไปเนี่ยเสียงใดคือเสียงของสาวฝ้าย
โอ้โหมันก็ร้องเหมือนกันหมดมั้ง
ยิ้มเพราะอะไรลูก
อันนี้ไม่ใช่เสียงควายครับ
คนตาบอดเนี่ยเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใช้ไม้เท้าหรือว่ามีคนพาไปพี่พี่ทีมงานบอกว่าเขาสามารถเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ด้วยตัวเอง อาฟานครับตอนนี้พี่พี่ทีมงานขึ้นภาพบ้านน้องอาฟานครับ และเป้าหมายคือไปที่บ้านน้าของน้องอาฟานครับ นี่คือเส้นทางนะครับ
โอ้โห
มันจะต้องเดินแบบยึกๆสองทีครับ
เฮ้ยแล้วมันเป๊ะได้ไง
ตอนนี้อาฟานเริ่มเดินแล้วครับ ไม่ใช่เดินครับวิ่งด้วยครับ อาฟานมันมีมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าระวังนิดนะลูก แล้วเขาไม่มีไม้เท้าเลยครับ
อืม
โอ้โห
โอ้ยทางซ้ายทางซ้าย
โอ้ยมันมีบ่อนะ
โอ้มีบ่ออ่ะ
ทางซ้ายมันเป็นเหมือนคลองอะครับ
เออ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับอาฟานรู้ไหมลูกตอนนี้ซ้ายมือหนูเป็นอะไร
เป็นคลองครับ
แล้วหนูไม่กลัวตกเหรอลูก
ไม่กลัวครับ ผมเคยกินแล้วผมเคยตกตอนเด็กๆสองครั้งตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวนะ
ตกมาแล้วเคยตกมาแล้ว
ผมเคยได้ยินแต่ว่าเด็กตกแล้วจะกลัว
เออ
เอออันนี้ อันนี้ผมผมประหลาดใจนิด
เอ้ย ประหลาดใจ
โอ้โ
หน่อยว่า
มาก
ห
คนที่เคยทำอะไรแล้วมันน่ากลัวก็จะไม่กล้าทำต่อแต่
อืม
อืม
ฟานกลับรู้สึกว่าสิ่งนี้ชินแล้วไม่เป็นไรคือแบบเขาเคยตกแล้วไง
ก็เป็นตุ้มตุ้มตุ้ม
ว่ายไล่
ก็สนุกสนุกเนี่ยเขาเขาพยายามชิดขวานะหนูพยายามชิดขวาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แต่ถ้าขวาสุดก็ตกนะครับ พอเลยคลองเป็นบ้านใครลูก
ร้านขายข้าว
ร้านขายข้าว
โอ้คราวนี้เดินชิวอีกแล้ว
นี่คือเขากำลังจะจะไปข้างหน้าลูกอัฟฟานสุดทางมีอะไรลูก
มี
โอ้โห
โอ้ยถนนนะลูก
มีซอยครับ
อุ้ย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 
ไอ้หนูระวังรถ เฮ้ยเฮ้ยระวังรถลูก
โอ้ โอ้ยแต่
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับอัฟฟานตอนนี้หนูวิ่งตัดถนนนะลูก
ใช่
ครับ
แล้วถ้ามันมีรถมา
ผมก็หลบ
เราเราจะหลบได้ยังไงลูกถ้ามันมีรถมาล่ะ
นี่ผมทำแบบนี้ หลบ
เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่า เขาเขาคิดว่าเขาหลบได้แล้วเขาหลบได้จริงไหมอาฟานเดี๋ยวเดี๋ยวทำเข้าใจกันก่อนลูกแล้วหนูเคยวิ่งไปตัดหน้ารถไหม
เคยไหม
ไม่เคยครับ
มันเป็นเพราะเราได้ยินเสียงว่าไม่มีรถหรือว่ายังไงลูก
ไม่มีรถครับ
อ๋อไม่มีรถอ๋อเข้าใจละ โอ้ตรงนี้เป็นถนนหมดเลยนะ
ก็พวก รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ผมว่าผมว่ารถก็คอยระวังน้องนี่แหละ
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับ ระหว่างการถ่ายทำภารกิจนี้ พี่ทีมงาน ได้คอยตามประกบน้องอัฟฟานอยู่ไม่ห่าง รวมถึงได้มีการให้สัญญาณกับรถในจุดที่น้องเดินผ่าน เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
แล้วเขาก็วิ่งเลยครับ แล้วโอนี่เลี้ยวซ้ายครับ อาฟานนี่เลี้ยวซ้ายเหรอลูก
ครับ
เนี่ยมันมีรถ
เขารู้ได้ไงอ่ะ นี่ไปไกลไหมลูก
ไกลครับ
จะถึงยัง
อาฟานตรงไปเรื่อยๆอยู่ครับ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนพิกัด
ตอนนี้มีรถอยู่ข้างหน้านะครับ
มีรถนะลูก
อาฟานมีรถอยู่ข้างหน้าสองคันครับ อ๋อพอพอมีรถเขาเบี่ยงหลบเลยครับ
อยู่บ้าน
เขาเอี้ยวเข้ามาที่
บ้านกับน้องครับ
ดูเหมือนเป็นบ้านเป้าหมายครับ
บ้านกับน้องครับ
หลังไหนอะครับมีเยอะมีบ้านเยอะไปหมดเลยอะ
หลังนี้ครับ
หลังไหน
เขาชี้บ้านเป้าหมายเลยครับ
รู้ได้ไง
ใช่หรือไม่ใช่ครับ นี่คือข้ามรั้วเข้ามาแล้วนะครับ
อันนี้คือใช่บ้านกะน้องปะคะ ใช่ค่ะ
มาถึงบ้านน้าน้องฟานถูกต้องครับ
โอ้โห
เก่งอ่ะ
แต่มันน่ามหัศจรรย์ตรงที่รู้ได้ไงว่าเป๊ะเลยตรงนี้อ่ะ
อาฟานหนูเห็นไหมลูกว่าตอนก่อนจะถึงบ้านน้าเนี่ยมันมีรถอยู่ข้างหน้าเราเรารู้สึกได้ไหม
รู้สึกได้
กี่คันลูก
สองคัน
อ่า
เฮ้ย
เขาก็รู้อ่ะเออ
สองคันเนี่ยคันเล็กกว่าอยู่ซ้ายมือเราหรือว่าอยู่ขวามือเรา
ซ้ายมือครับ
ใช่มันเล็ก
ใช่ซ้ายมือ และไอ้คันใหญ่กว่าเนี่ยหนูว่ามันเป็นรถอะไรลูก
รถกระบะครับ
โอ้โห คุณเอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดา
นี่คือ ภารกิจแรก ให้ถ่าย ว่าภาพ เศษเสี้ยวที่เราจะให้ชมต่อไปเนี่ยคือควายที่มีชื่ออะไร จะให้ชมบางส่วน ของอวัยวะควายไม่ใช่แค่ตอบว่าชื่ออะไรนะครับต้องตอบได้ด้วยว่าแล้วเจ้าของควายชื่ออะไรด้วย
ครับ
คือเขาจะมีคนมาฝากน้องเลี้ยงครับควายจากพี่พี่ป้าน้าอาต่างๆที่ฝากเราเลี้ยงถูกไหมลูก
ครับ
จะมีประมาณกี่คนลูกที่เป็นลูกค้าเรา
ประมาณ ยี่สิบกว่าเจ้าแล้วครับ
ยี่สิบกว่าเจ้าทีมงานสุ่มมาจำนวนหนึ่งครับ
ครับ
เราจะให้ดู บางส่วนของควายพร้อมนะลูก ทีมงานครับโจทย์แรกมาครับ โอ้โห
มีโคลนติดด้วย
เหมือนกันไปหมดนะครับ
เออ
ซีกัสเห็นอะไรเด่นที่ตรงนี้บ้างลูก
หางครับ
หางหางยังไงลูก
หางของเขามีสีทองครับ
พอเห็นภาพผมเห็นเขายิ้มเลยอ่ะซีกัสยิ้มเพราะรู้เลยใช่ไหมลูก
ครับ
นึกถึงควายชื่ออะไรลูก
สีไม้ครับ
เจ้าของของสีไม้ชื่อ
ชายหมาดครับ ครับ
ใช่หรือไม่ครับ สีไม้ของชายหมาดถูกต้องครับ
ชายหมาด
ทีมงานครับขอยากขึ้นครับ หนึ่ง
ตัวนี้เป็นสาวการครับเป็นของชายเอียดครับ
ชื่ออะไรนะลูก
สาวการครับ
สาวการของชายเอียดนี่คือยังไม่ถึงวิเลยนะ
ใช่
สาวการของชายเอียดใช่ไหมครับ สาวการของ สูบ่าวเอียดถูกต้องครับ
ครับ
โอ้โห
เรื่องการครับคือเด็กคนนี้รู้จริง
ครับ
จึงเป็นที่มาของโจทย์ข้อต่อไปครับ
อืม
ครับ
ควายที่เขารักที่สุดพี่ทีมงานไปสืบมาแล้วชื่อว่าสาวฝ้ายถูกไหมลูก
ครับ
เราให้เขาทายว่าเสียงที่ได้ยินต่อไปเนี่ย
อืม
เสียงใดคือเสียงของสาวฝ้าย
โอ
เอ้อ
ยจะ
เฮ้ยเสียงก็
ทายถูกเหรอครับ
จำเสียงได้
จำได้เหรอ
ทีมงานครับขอเสียงน้องควายเสียงแรกครับ
โอ้โหมันก็ร้องเหมือนกันหมดมั้ง
ซีกัสยิ้มเนี่ยคือมันยากหรือมันง่ายสำหรับเราลูก
ยากครับ
ยากนะคิดว่าเป็นสาวฝ้ายสักกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ถ้าเต็มร้อยผมให้ ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
อืม
ขอฟังเสียงที่สองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้โห
อันนี้เสียงแมวเสียงหมาหรือเสียงควายอ่ะ
และสั้นมากด้วยนะ เนี่ย
เสียงเสียงเนี้ย คิดว่าเป็นสาวฝ้ายสักกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเต็มร้อยผมให้ห้าสิบห้าสิบครับ
นี่ยังไม่มั่นใจ ขอฟังเสียงสามครับ ยิ้มเพราะอะไรลูก
อันนี้ไม่ใช่เสียงควายครับ
นี่ไม่ใช่เสียงควายลูก
ครับ
และคิดว่าเป็นยังไงลูกถ้าไม่ใช่ควายจะเป็นอะไรลูก
น่าจะม้าหลงฝูงแล้วครับ
ม้าหลงฝูง
มาหลงฝูงอ๋อ
เป็นม้าหลงฝูงเนาะ
จริงเหรอ
เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสาม
เสียงเธอใช่ไหม
คิดว่าเสียงไหนคือเสียงของสาวฝ้ายลูก
เอ่อเสียงสามตัดออกครับ
สามตัดออก
แล้วก็เสียงหนึ่งมันเป็นเสียงใหญ่กว่าเสียงลูกควายเพราะว่าสาวฝ้ายเป็นควายสองปีเองครับ
แล้วคิดว่าจะตอบเสียง
สองครับ
เสียงสองเขาตอบเสียงสองครับไปดูเฉลยนะ ขอฟังเสียงหนึ่งก่อนครับเสียงหนึ่งใช่ไหมครับ เสียงหนึ่งคือเสียงอาซานไม่ใช่ถูกต้องลูก
ขอบคุณครับ
งั้นขอฟังต่อเสียงสองเลยนะครับขอฟังเสียงสองเลยครับ เสียงสองคือเสียงสาวฝ้ายถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
และเสียงสามซึ่งน้องบอกว่าม้าหลงฝูงใช่หรือเปล่าเสียงสามม้าหลงฝูงเสียง
ครูรู้ได้ไงอ่ะ ผมนึกว่าเสียงเสียงสัตว์จริง
ข้อนี้ซิกัสเก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
ยิ้มหวานใช่
ซีกัสลูก พี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมได้ทราบความรักความผูกพันที่เรามีต่อน้องควายได้รู้ว่าซีกัสเป็นคนที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำหรับความฝันในการซื้อลูกควายไม่ใช่ปัญหาลูกตัวละหมื่นกว่าบาทใช่ไหมลูก
ครับ
พี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมขอมอบงบประมาณให้ลูกนะไปเลือกไปซื้อน้องควายที่เราอยากได้มาเลี้ยงมารักมาผูกพันหนึ่งตัวลูก สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์โคโดโมครับ
ครับ
และมีของแถมพิเศษให้ซีกัสด้วย นี่มาดูใกล้ๆลูก
ครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ชุดใหญ่จากโคโดโมลูกมีแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากมีแป้งมีแชมพูมียาสระผมมอบให้ลูกนะครับไปดูแลสุขอนามัยที่ดีจากพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมลูก สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ